อยากให้ผัว ใจให้ผัวว่าซั่น ก็เลยไปได้นี่มา เห็นไหม ต่อนค่ะ ดู เผ็ดอยู่เด้ โอ้โหย วันนี้น้ำส้มตำคือแบบสะใจมาก รอบนี้ไม่ทิ้งค่ะ เดี๋ยวฉันจะยำวุ้นเส้นกินอีก เสียดาย นี่ สำบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ วันนี้ตำทะเลเหลาเหมารวมนะคะ อยากให้ผัว ใจให้ผัวว่าซั่น ก็เลยไปได้นี่มา เห็นไหม ต่อนค่ะ วันนี้มีฉีกต่อนด้วย มาจ้า จวดๆ นำกันพี่น้องจ้า มา บ่เว้าหลาย หิวมากๆ เลยวันนี้ มาจ้าพี่น้องจ้า ขอชิมน้ำก่อนนะคะ ไม่ได้กินนานมาก เพราะว่ายากกับการจัดบ้าน ยิ่งจัดมันก็ยิ่งรกนะคะ มา มีปูสด กุ้งสด กุ้งลวก เนื้อให้แมวกินหมดแล้ว เหลือแต่หัวจ้า แล้วก็ขนมจีน โอ้ อร่อยมาก เห็ดอสุจิ ข้าวปุ้น เจ้าเดียวเจ้าเดิม จีกบ่เป็นเด้ แต่หากว่าอยากเสิร์นขึ้นนะพี่น้องจ๋า อย่าบอกนะกินจนหมดเทปแล้วจังนึกได้ว่าเจ้าของลืมเปิดไมค์อีกซะละ วันนี้ใส่น้ำปลาร้าดิบด้วยนะทุกคน ปลาร้าของรัญจวนอะ ปลาร้าป้ากะดี ชะพลู ไปไหนมาจากข้างทาง มองทิมถังขยะ ขอคำใหญ่ๆ นะวะเว้ย พริกเด่นเขานะ ปู แมง สิได้ล้างสาดเด้อ เดี๋ยวลูกสิแสบ ดูเนื้อ วันก่อนนั้น มีประเด็นถกเถียงกันเรื่องปูฉันลวกไม่สุก เถียงกันว่าเป็นปูดิบ เอ้า กับปูดิบ ก็ยังว่าลวกบ่สุกอยู่เนาะ นี่ เคียดให้ผัว อร่อย เว้ย เนื้อปูหลุดหายไปไหนหมด นี่ ลูกชายเขินฉันวันเนี้ย แต่งหน้าบ่ได้ แต่งหน้าแล้วออร่อ เห็นปะ โอ้ แซ่บ บ่รู้ลิติดดีบ่ <laughs> อุ้ย ขำอะไรวะ เนื้อปู มันเป็นน้ำลายเด้อพี่น้อง เบิ่งเนื้อปูนะคะ โอ้ย <laughs> เอ้า ทำไมมันติด กุ้งสด น้ำปลาร้าปลากระดีสุดยอด หลายคนถามว่าพริกอันเนี้ยมันเผ็ดไหม มันไม่เผ็ดนะทุกคน มันหวาน พ่อน้องตะลอนชอบกินดองนะคะ กุ้งอะ แกะเนื้อให้แมวกิน เดี๋ยวเจ้าของกินกากมันนะคะ ดูเนื้อปู เห็นปะ อร่อย เผ็ดอยู่เด้ โอ้โหย วันนี้น้ำส้มตำคือแบบสะใจมาก รอบนี้ไม่ทิ้งค่ะ เดี๋ยวฉันจะยำวุ้นเส้นกินอีก เสียดาย อื้อหือ ฉ่ำมาก ยังปักมือนะ ทุบไม่ละเอียด รีบกินจะรีบไปสั่งไอ้นี่ น้ำเต้าหู้ ว่าเป็นน้ำลายฉันด้วยหญิง ไอ้ใยปู ปลาหมึก นี่เนื้อปู Yeah. ลิปสติกไม่อยู่ไม่สนใจแล้วนะ วันนี้อร่อยมาก ทุกคนต้องได้ลองน้ำปลาร้านี่นะ Love you. หมดแล้วปู หวาย แซ่บ แซ่บ ลองดิ ฉันไม่เคยกินปลาร้าเป็นตัวนะ นี่คือครั้งแรกนะ เพราะว่าเห็นคนพูดเยอะมาก สมชื่อเขา โอ้ ดูเนื้อปลาร้าเขาดิทุกคน ปลาร้าเนี่ย ของพี่แกสะอาดมาก โห ปลากระดีบักอย่างมันเลย นี่ เจอแล้ว แซ่บ น้ำปลาร้าแซ่บแฮงจนแบบว่าอยากถิ่มเลยอะ
โอ้โห สุดยอด วันนั้นน่ะ มีคนคอมเมนต์ว่าฉันกินก็ต้องโชว์ คุณรู้ไหมว่านี่คืองานฉัน ฮู้บ่ เราโชว์ เราไม่ได้โชว์ เราไม่ได้โชว์ในสิ่งที่มันผิดอะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร เราโชว์การกิน โชว์ไลฟ์สไตล์ของเราถูกไหม เอา ฉันเอาเส้นเบาออกไม่หมดเลยนี่ เกลี้ยงตับ ครับ เห็ดอันเนี้ยแก่แล้วหยาบอีกหมดแล้ว เออ สิได้ไปแล้วค่ะ เอ้า ลืม แซ่บ พ่อตะลอนมีพิรุธนะทุกคน ง่วงแล้ว พ่อต่อรอนมีพิรุธนะ โอนเงินมาให้ฉัน เธอรู้ไหมว่าเดือนหน้าเป็นวันเกิดฉันวันที่18 ธันวา ปกตินางจะไม่ได้โอน มาทีเดียวก้อนเดียวแบบนี้ไง แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า อย่าบอกนะเซอร์ไพรส์กูอ่ะ อย่าบอกนะเซอร์ไพรส์ฉันอะเธอ ถ้าฉันมีลางสังหรณ์ถ้าฉันคิดเนี่ยกูว่าหยันแมนอยู่นี่เงินหนึ่ง อิ่มแล้ว อิ่มอิ่มอิ่ม เดี๋ยวนี่ไปลวกกระปุ่นใส่อีกนะ ไปแล้วค่ะ แซ่บ